สวัสดีครับพี่น้องมาเมื่อกินข้าว ป่นปลาพี่น้อง ผัก ป่นปลากับผักด้วยนะพี่น้อง ผักกับ กระเจี๊ยบเขียวมะแตงมะเขือนี่แหละพี่น้องมากินบานๆเขาป่นปลาพี่น้องมาบาด ปีป่นน้ำกันพี่น้อง ข้าวเหนียว วีเลยพี่น้องป่น ป่นบ้านเขา ง่ายๆบานๆครับ แซ่บพี่น้องข้าวกับป่น ผักต้องนี่แหละครับพี่น้องงานบานๆเขา มื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ แบบคือเก่าพี่น้อง